สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่จะพามาต้มยำเล้งค่ะ ฝนตกลิ้น อยากซดน้ำร้อนๆแม่ก็เลยพามาต้มยำเล้งค่ะ เครื่องปรุงก็มี อันนี้เล้งเราได้มาประมาณโลกว่าๆเนาะ ต้นหอม ผักชี ตะไคร้ มะเขือเทศ ข่า พริกแดง อันนี้ อันนี้มะนาว มะนาวเก็บไว้หลายมื้อมันเหลืองหน่วยแก่ แล้วก็หอมแขกค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะ ใบมะกรูด เครื่องต้มยำเฮาธรรมดาล่ะค่ะ แม่ใส่ตะไคร้กับเกลือลงไปแล้วค่ะ แต่แม่จะพามาลวกน้ำทิ้งก่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะลวกน้ำทิ้ง เราจะไปล้างน้ำออก กลิ่นกุยกลิ่นคาวมันจะได้ออก เพราะว่าในกระดูกหมูอ่ะมันจะมีไขมันที่เราบ่อยาก เราบ่ต้องการนะคะ มันก็จะออกมา ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นต้มใหม่เนาะ เครื่องปรุงก็มีรากผักชีค่ะ ใส่ลงไป รากผักชี ข่า เครื่องต้มยำเราล่ะค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ลง หอมแขก ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แป๊บหนึ่งค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วเราก็มาใส่กระดูกหมูเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลย ตุ๋นไฟกลางค่ะ ตุ๋นไฟกลาง ค่อยช้อนฟองมันออก ตุ๋นไฟกลางไปหาอ่อนค่ะ ปิดแง้มๆไว้ค่ะ รอ รอให้เดือดแล้วเรามาช้อนฟองอีกเทื่อนึงค่ะ เราก็จะคอยช้อนฟองออกค่ะ เราอยากได้น้ำใสๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ไฟอ่อน เดี๋ยวแม่ก็จะเติมมะเขือเทศลงไปค่ะ เติมความนัว ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราค่อยมาปรุงทีหลังนะคะ ต้มเล้งง่ายๆ ตามสไตล์อีสานบ้านเรา มีหยังก็ใส่ลงไปค่ะ รากผักชีค่ะ กระเทียม กระเทียมห้ากีบค่ะ กระเทียม พริกใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบ ชอบแซ่บหน่อยแซ่บหลาย ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะตักใส่ชามอีกทีนึง ปรุงชามต่อชามค่ะ จะได้รสชาติความแซ่บ ใส่เกลือนิดหน่อย จะได้นัวๆ คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละค่ะ ผู้หญิงจังเฮานี่ซด เจอความเปรี้ยวเผ็ดเค็มนี่โว้ย ลืมผัวพุ่นละค่ะ มันแซ่บ น้ำมะนาวเนาะ เห็นบ่คะ จวด ชูรสช้อนพูนๆค่ะ ความนัว น้ำปลา สองช้อน ชิมซะก่อนค่อยใส่บักนาวอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่ หยอดน้ำตาลน้อยนึง หนึ่งช้อนชา เตรียมไว้จะปรุงน้ำน้ำต้มแซ่บเฮา ใส่พริกป่นก็ได้นะคะ อืม จวดมากเลยค่ะ ถ้าใส่พริกป่นแม่ลืมบอกห้องใส่ใบขึ้นฉ่าย มันจะเข้ากันดีแซ่บนัวค่ะขนาด ขึ้นฉ่าย ถ้าใส่พริกป่นนะคะ ถ้าใส่อันต้มยำธรรมดาเฮาใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ตามชอบค่ะ เล้งของเฮา ที่เฮาตุ๋นไว้ เฮาจะฮู้ได้จั่งใดแม่ว่ามันเปื่อย เอาซ่อน ซ่อนซ่อมนะคะ เสียบเบิ่ง มันทะลุง่ายๆเห็นบ่คะ มันจะร่อนละร่อนออกจาก เห็นบ่คะ มันจะร่อนออกละ ใส่อันหอมชีลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมชีลงไป อันนี้ปิดแก๊สแล้วนะคะ เฮาจะบ่ปรุงในหม้อค่ะ เพื่อลูกเพื่อหลานกินเผ็ดบ่ได้ เฮาจะเอาไปปรุงใส่ชามต่อชามค่ะ แยก สดจวดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้พริกที่แม่ตำไว้เนาะ เราจะมาตักใส่เลยค่ะ ความแซ่บมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่ลงไป แซ่บหน่อยแซ่บหลาย เวลาเราสดมันจะจวดมากเลยค่ะ ความเปรี้ยวของนาง แม่ตักไม่เห็น หลายหลาย เดี๋ยวแม่จะซิมนะคะ อือหือ แซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ